ครับทักทายครับผมสวัสดีเสาร์วันที่ยี่สิบสองนะครับ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับกับบรรยากาศวิถียามเช้าๆครับ เมื่อคืนนี้ฝนรินมาเนี่ย หมอกบักอย่างหลายเลยครับอันนี้เป็นสวนมะขามเทศนะครับ พยางเลาะออกไปทุ่งนาครับผ่านสวนมะขามเทศ ดอกหลาย หน่วยหลายเลยครับปีนี้ เดี๋ยวหน่วยสุกมาเดี๋ยวสิมาถ่ายทำให้เบิ่งใหม่ครับ พายางเลาะออกไปนะครับ นี่เป็นคอกงัวเก่าผมนะครับของออมสุข Family เฮานะครับ นี่ก็เป็นต้นกระเดาหวาน กระเดาออกดอกเลยเด้ครับ อืม ต้นกระเดา กระเดาจืดครับนี่ ที่นี่มีสามต้นของอา ตัดออกพร้อม พี่นี่ผมว่าสิลองตอนมึงนะครับ ตอนของเราเบิ่ง เราบอกตอนหลายเทื่อแล้วผมก็บ่ได้ตอนเราจักเทื่อ นี่มึงบรรยากาศขมุกขมัวครับของสายหมอกครับ บ่แม่นโทรศัพท์บ่ชัดเด้ครับแต่ว่ามันเป็นน้ำมันเป็นหมอก เพื่อนนี่ฝนตกลิ้นไปครับ อืมผักกระเดาออกดอกครับกับบรรยากาศ ทางบ้านครับ ก็ทักทายครับทักทาย ทักทายพี่น้องแฟนเพจหรือว่าผู้ ติดตามนำแยงครับ ผมบ่ค่อย มีคนเบิ่งหลายดอกแต่ว่าผมก็ลงไว้ เป็นการเก็บ ภาพบันทึกความทรงจำแต่ละช่วง การทำงานของเรานะครับทำงานก็คือนี่แหละครับ การทำงานของชีวิตนี่แหละครับสู่ นี่แต่บรรยากาศ แต่ละมื้อแต่ละเว็นไปครับ นี่ตัดออกมา ครับ ต้นผักกระเดาหั่นแหละครับนี่ตัดตัดออกมา ตัดออกไว้ให้มันโป่งใหม่ อันนี้ก็เก็บไว้แต่เป็นสุมถ่านไปนะครับเดี๋ยวสิสุมถ่าน ไว้น้อยๆเนี่ยเป็นไม้อ้อยไฟครับ <laughs> คนอีสานเราเนาะครับก็จั่งซี้ล่ะ ครับ พยายามใช้วัตถุดิบในพื้นที่ให้เป็นประโยชน์ที่สุด เบื้องต้นไผ่ผม ตัดไปแล้วโป่งใหม่บัดนี้ช่วงว่างหั้นผมบ่มีเวลาเพราะว่า คุณตา บักหล้าออมสุขป่วยนะครับอยู่กาฬสินธุ์แม่เขาก็เลยต้องไปเฝ้า ไปเฝ้า อันนี้ปาเขาไปสามอาทิตย์แล้วครับงวดนี้งวดก่อนนี่ งวดก่อนครึ่งเดือนงวดนี้ก็ไกลครึ่งเดือนไปแล้วครับว่าสิไปรับ อยู่อาทิตย์หน้าครับ อืมครับบรรยากาศยามเช้าๆยังซุ่มอยู่ครับ ผมก็เลยพอเขาไปรับแล้วผมก็เลยบ่มีเวลา มาสางมันออกใหม่นะครับกอไผ่ก็เลยขึ้นมาจั่งซี้ มันก็เกิดปัญหาแหน่ครับ ทางพุ่นก็เอาออกไปแหน่แล้วก็ขึ้นมาใหม่อีกคือกันทางพุ่นกอไผ่ครับต้องมีเวลาเด้อครับกอไผ่ปลูกมันต้องมีเวลาเบิ่งเบิ่งมันสางกอให้มันจั่งซั้นมันก็สิ รกมันบ่เป็นตาเบิ่งมันก็ ยากนะครับ นี่ผักก็ปลูกไว้ก็ เกือบ นี่แหละครับเหลือบ่หลายแล้ว ยังผักสลัดนะครับ ก็หดยามเช้าแต่ว่ามื้อนี้ผมว่าผมสิบ่หดเพราะว่ามัน มันอันนี้มันซุ่มอยู่เมื่อคืนนี่ฝนตกลิ้นแล้วก็ยามเช้าก็ทั้งหมอกทั้งหยังนะครับ อืม บรรยากาศยามเช้าๆ ส่วนเฮานี่ก็เป็นป่าพริก นี่ก็เป็นมะขามเทศครับมะขามเทศคือกันครับมะขามเทศหวาน อันนี้เป็นต้น ซื้อต้น ต้นเพิ่นตอนมาหาต้น อืมครับ ติดเมิดปีนี้ครับ ติดหน่วยติดดอก อืมครับ สำหรับผู้ใดสนใจอยากปลูกก็ลองปลูกเบิ่งนะครับมีพื้นที่ปลูกไว้โลดครับบ่เสียหายมะขามเทศ กิโลหนึ่งก็หลายบาทเติบอยู่เดะครับพอได้ กินพอได้ขายอยู่เดะผมว่า อ๋อมันสูงเติบอยู่ผมออกมาไล่เบิ่งซื่อดอกครับว่า บรรยากาศมันเป็นจั่งใดแล้วมันเปียกมันซุ่มบ่แสดงว่าซุ่มเติบอยู่ นี่ก็เป็น ห้อยอันนี่ครับ ห้อยเสียบกิ่งไว้เสียบยอด มะขามเทศครับจากต้น ต้นตอก็คือต้นเขาคือปลูกเม็ดครับ ปลูกเม็ดเขาเสียบเขามาเสียบใหม่ครับบรรยากาศหมอกหลายปี เดี๋ยวหายังบ่เห็นเลย ครับ ต้นมะขามก็สิซื่นแน่อยู่ดอกครับมะขามเปรี้ยวพันยักษ์ อืมครับ อันนี้ติดดีครับนี่ สมานแผลเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับเนี่ย จากต้นเข้าเขาปลูกเม็ดนะครับ เอาอันพันธุ์ดีมาเสียบเห็นบ่ ปีแรกเลยครับนี่มาเสียบลองเบิ่งเป็นเป็นหน่วยแล้วพุ่นนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่ลองเสียบลองอย่างเบิ่งนะครับเปิด หาความรู้เบิ่ง ก็เสียบลองเบิ่งก็ถือว่าติดนะครับ ก็ได้ผลดีอยู่ ออกหน่วยออกดอกให้เห็นแล้วครับแค่ปีแรก นี่ ถือว่าประสบ ประสบผลอยู่ครับ อันนี้ก็ต้นบักกูดครับปลูกไว้นี่ก็ได้ต้นบักกูด นี่ก็ต้นบักนาวไรเม็ดโอ้ก็จำบ่ผิดนี่ออกดอกออกนี่แล้ว ผมก็พยายามหดมันนะครับเพราะว่ามัน หน้าแล้งเขาก็เข้าใจกันดีอยู่ว่า อีสานบ้านเรามันแล้งนะครับต้องมีน้ำมีหยังอันนี้เป็นคอกหมูเก่า ครับ คอกหมูเก่า เขาก็เฮ็ดอิหยังไปหลายอย่างอยู่ครับช่วงที่ผ่านมาก็ได้ ประสบผลสำเร็จแหน่บ่ประสบแหน่ก็ คลุกเคล้ากันไปครับก็ล้มลุกคลุกคลานกันไปชีวิตมันบ่ได้ ราบรื่นเสมอไปนะครับ พอเฮ็ดก็เฮ็ดไปได้ตามกำลังเรานะครับ นี่กล้วย ต้นบักเขียบ ครับก็ปลูกแซมกันไปครับ นี่ก็เป็นของของป่าเพิ่นทัดกันไป เพิ่นปลูกยูคาเนาะ แล้วผมบ่ได้ปลูก ผมปลูกต้นมะขามครับทั้งพี่ ต้นยูคาปลูกหลังผมดอก แต่ว่ามันใหญ่ถ่วมหัวแล้ว ผมปลูกต้นมะขามนี่ ขามนี่อยู่ประมาณสามปีครับ ซุ่ม ซุ่มดีอยู่ครับ ปลูกแซมกันทั้งต้นกล้วย กับต้นมะขาม อืม ก็ถือว่าซุ่ม ครับ ขามอยู่นี่ยาวไปพุ่นกับ อ้อมอยู่นี่ประมาณสิบแปดสิบเก้าต้นครับ ต้นมะขามผมทั้งหมด มะขามเปรี้ยวพันยักษ์นะครับ ครับ หวานก็หดน้ำให้อยู่ แต่ว่ามื้อนี้สิบ่ได้หดดอก มันซุ่มอยู่ อืม ครับ ถือว่า ถือว่าอันนี้ดีอยู่ นี่ครับบรรยากาศสายหมอกยามเช้าๆ เอามาฝากพี่น้องทางไกล ผู้เฮ็ดงานอยู่ไกลนะ อืม เอา อาวุธเรามาหาหญ้า ได้ตัวผู้ตัวแม่อาทิตย์ ได้ตัวผู้ตัวแม่ เอ้หวานอยู่ต้นเกี่ยวเลยพวกหญ้าในเปียน่ะเอาไปโลดน่ะ ในเปียทางพุ่นแหม มาหาหญ้า หาหญ้างัวน้อยครับงัวน้อยเป็นงัวเป็นออกใหม่เมื่อคืนนี่ มะขามเทศปีนี้ครับดก เนี่ยครับเบิ่งดอก ปีกายนี่เป็นปีแรกนะ ปีนี้เป็นปีที่สองนี่ครับปลูกไว้ นะครับ ขามเทศสองปีนะครับ ดอกเต็มอยู่ อันนี้คลองเขาก็มีคลองน้ำคลองหยังใส่ใดใส่หยังสูบขึ้นไปเนี่ยครับ เป็นการเฮ็ดเกษตร ครับเกษตร ได้บ่ได้ก็เฮ็ดไปจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ก็พอได้ พอได้เบิ่งได้แยงไปที่ครับ ให้ลูก เบิ่งเป็นตัวอย่างไปน้องออมสุขเบิ่งเป็นตัวอย่างครับก็สร้าง ความสัมพันธ์ให้เขาซึมซับไปเรื่อยในวิถีทางที่เราพ่อแม่ครับเคยเฮ็ดนะครับ อันนี้ผักก็ปลูกไว้ครับ แปลงต้นหอมต้นหยัง ก็สิบ่ได้รดดอก นี่ก็ต้นมะขามครับมะขามเปรี้ยวทางนี้คลองน้ำ เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังไปครับ นี่ต้นมะม่วงม่วงกะล่อนนี่ครับต้นนี้ แม่นบ่ เอ้แม่เราเอาในเอียงมาบ่แน่ใจอยู่ บ่แน่ใจคือสิบ่แม่นต้นมะม่วงกะล่อนดอกใบบ่แม่นครับใบบ่แม่น ม่วงกะล่อนต้องใบน้อยกว่านี้ นี่ก็ว่าสิหาเนี่ยต้น หลังเดือนเมษาสิหาพันธุ์ดีมาเสียบอยู่ อันนี้ก็เป็นต้นมะกวาใหญ่ครับต้นมะกวาใหญ่ปลูกแซมนี่ ต้นมะกวา แล้วก็หญ้าพวกหญ้ากินนารีครับปลูกแซมมันไปนี่เป็นต้นแดงครับทั้งไปก็เป็นต้นมะเขือเคี้ย ให้มาปลูกไว้ ต้นสักครับเป็นไม้ ไม้สูงไม้อันนี้ปลูกผสมผสานกันไปครับว่าอยากให้มันเป็นป่าเป็นอันนี้ต้นไม้ในนี่ นี่มีแต่บักขามครับเลี้ยงกันไปใส่ลายอย่างนี้ครับ บรรยากาศ ยามเช้าๆครับเอามาฝาก การ เฮ็ดเกษตรเฮ็ดหยังอยู่ในครัวเรือนเราผม มีหน้าที่หลายอย่างอยู่ครับ ตอน คันวันเสาร์วันอาทิตย์จั่งซี้ผมไปเข้าเวรเป็นธกสเป็นรปภให้เพิ่นนะครับ ของ องค์การทหารผ่านศึกนะครับ ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ก็ไปเข้าเวรอยู่ธกสเสาร์อาทิตย์จั่งซี้เข้าแปดโมง ออกสองทุ่มครับสิบสองชั่วโมงยาวเลย แต่ว่าวันจันทร์นี่ ผมสิเข้าสี่โมงแลงออกเที่ยงคืนนะครับก็ช่วงเช้า สองโมงเช้าผมก็มีโอกาสไปขับรถแล่นดินอีกนะครับ ขับรถไปแล่นดินเป็นงานที่ผมเคยลงให้เบิ่งนะครับ อันนั้นก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งก็แล่นไปฮอดบ่ายสองหรือบ่ายสามแล้วก็หยุด มาอาบน้ำไปเข้าเวรต่อนะครับก็มีหน้าที่ ข้าวเราก็ยังสีอยู่ครับ ข้าวลงสีน้อยก็ยังสีอยู่ ขามเทศปีนี้ตกอยู่ เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะครับ งานเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆตามที่กำลังเรามีนะครับ เราบ่ได้ไปเร่งไปฝืนหยังปานใดดอกก็ไปตามหน้าที่ตามสเต็ปครับ อันนั้นก็กอง ไม้กระเดาครับทั้งพุ่นก็เป็นถังเผาถ่าน สองร้อยลิตรครับ นี่ก็มีแต่งานของเราล่ะครับ นี่ก็กระท่อมน้อยกระท่อมปลายนาครับ ถัดกันไปนั่นก็โรงสีครับโรงสีน้อยนี่ครับ เป็นบรรยากาศของ การใช้ชีวิตนะครับ ชีวิตเราก็เฮ็ดไปจั่งซี้แหละครับก็ บ่ได้เลิศบ่ได้หรูไปดอกครับ แต่ว่าก็ ค่อยๆเฮ็ดไป ครับ สร้างแปลงไปก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยแต่ว่าก็ พอได้ใช้ชีวิตใช้สังในสังคมไปจั่งซี้ติครับพอได้มีแนวเฮ็ดแนวหยัง อย่างใดก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงนะครับ บักม่วงกะล่อนปีนี้บ่ทันเห็นดอกอยู่ครับต้นบักใหญ่ๆนี่ ครับ น้อยก็คือสิออกให้เห็น ครับจั่งใดได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆการติดตามนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปส่ำนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม